2,000 years later.
ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้พามาดูเวฟ 110i นะครับ ตัว top สุดเลยนะครับตัวนี้ สีขาวแดงนะครับ ดำแดงนะครับ แล้วก็น้ำเงินเทานะครับ ก็ผมจะพาไปดูจอดเทียบแล้วกันเนาะแล้วก็ดูสีนะครับ ว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ ว่าสีไหนสวยนะครับ พอดีมีน้องๆหลายท่านนะครับคอมเมนต์เข้ามา ถามนะครับว่า จอดเทียบให้ดูหน่อยนะครับ จะได้ตัดสินใจซื้อถูกนะครับ ตัวนี้ก็จะมีสีขาวแดงนะครับดำแดงนะครับ แล้วก็น้ำเงินเทานะครับ3คันนะครับ ตัว top นะครับตัวนี้ แล้วก็ตารางการผ่อนเนาะเดี๋ยวผมจะ ไปบอกขายคลิปแล้วกันนะครับ เรื่องตารางการผ่อนนะครับว่าใช้เงินเท่าไหร่นะครับ ออกรถเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่สีน้ำเงินก่อนนะครับ ครับ บังลมด้านหน้าตรงนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ บังโคลนหน้าจะเป็นสีเทานะครับ แล้วก็ตัดเทาด้วยด้านล่างตรงนี้ครับ ด้านหลังจะเป็นน้ำเงินนะครับ ตัว top สุดนะครับ จะเป็นล้อแม็กนะครับ สตาร์ทมือสตาร์ทเท้านะครับ ครบนะครับ นี่แบบนี้เลยครับสีน้ำเงิน เผื่อใครกำลังหาเนาะแล้วก็กำลังตัดสินใจนะครับว่าอยากได้สีไหนนะครับ จอดเทียบให้เห็นเลยชัดๆนะครับ ส่วนลายนะครับ ลายเป็นลายเดียวกันหมดนะครับ ลายเดียวกันเลยแต่คนละสีนะครับ ส่วนสีดำแดงนะครับ ด้านท้ายจะเป็นสีดำนะครับ นี่ บังลมด้านหน้าก็เป็นดำนะครับ บังโคลนหน้าแดงนะครับ ตัดด้วยแดงตรงกลางนะครับ แล้วก็จะมีแดงด้านหลัง จุดหนึ่งนะครับนี่ นะครับ ส่วนสีขาวแดงก็เป็นเหมือนกับสีดำแดงนะครับ ด้านหลังนะครับ แค่ต่างออกไปก็คือจะเป็นสีขาวตรงนี้ครับ ด้านหลังนะครับ ตัดด้วยแดงนะครับ แล้วก็เป็นสีขาวด้านหน้านะครับ คือล้อแม็กทั้งหมดเลยนะครับ ตัว top นะครับ เนี่ยจอดได้เห็นก็จะชัดเลยครับว่าสีไหนสวยนะครับเผื่อใครอยากได้นะครับ จะได้ตัดสินใจซื้อถูกเนาะ ส่วนรถ สองคันนี้มีคนจองแล้วนะครับนี่สองคันนะครับ คันสีขาวแดงยังนะครับ สวยไหมนะครับ สวยไหมนะครับใครชอบสีไหนลองคอมเมนต์บอกได้นะครับ เป็นไฟหน้า LED นะครับไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไส้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวดูอัตราการประหยัดน้ำมันนิดนึงเนาะ เนี่ยอัตราการประหยัดน้ำมันนะครับอยู่ที่ 58.8 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับตัวนี้ นี่ครับดูเบาะ ไฟท้ายจะเป็นหลอดมีไส้เหมือนเดิมนะครับทั้งไฟท้ายและไฟเลี้ยวนะครับ คือเปลี่ยนได้นะครับ ส่วนไฟหน้า LED นะครับผมไปดูมาเนาะเขาบอกว่า อายุการใช้งานของหลอดเนี่ยไฟ LED นะครับ จะอยู่ประมาณ 500,000 ชั่วโมงนะครับ ก็ลองไปคูณ เป็นวันแล้วกันเนาะประมาณ5เขาบอก 5 ถึง 8 ปีนะครับประมาณนี้ การใช้งานของ ไฟหน้า LED นะครับไฟ LED นะครับ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะก็คือผมไปดูมาคร่าวๆนะครับเขาบอก 500,000 ชั่วโมงนะครับลองไปคูณดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูตารางการผ่อนนะครับ แต่ราคานะครับบวกขึ้นอีกแล้วครับท่าน ปี 7นะครับ นี่ครับตารางการผ่อนนะครับ ใช้เงินประมาณนี้ครับ ก็เบ็ดเสร็จอยู่ประมาณสัก10,000อะเนาะตัวล้อแม็กนะครับ ผ่อนก็ประมาณนี้เลยคือพอผ่านร้านนะครับตัวนี้ด้านบนคือผ่านร้านนะครับ นี่แบบนี้เลยนี่ไฟแนนซ์นะครับส่ง 2,600 นะครับ36 งวดนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับตารางการผ่อนนะครับนี่เบอร์โทรเผื่อใครสนใจเนาะ นี่เบอร์โทร หรือว่า add เฟซ add ไลน์ได้นะครับนี่ ก็ใครไม่ชัดก็เดี๋ยวผมไปวางให้ท้ายคลิปแล้วกันนะครับ ตัว top จะมี3สีนะครับมีสีน้ำเงิน ขาวแดงแล้วก็ดำแดงอันนี้คือ top สุดนะครับมีแค่นี้เองนะครับ3สีนะครับ นี่ครับเผื่อใครสนใจตัว top นะครับ3สีที่เห็นเลยนะครับตัวนี้ ตัว top สุดแล้วนะครับ ก็ใครไม่เข้าใจเนาะลองโทรติดต่อทางร้านเขาได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากครับผม